ต้นนี้มี
ตัวนี้ทุเรียนในเข่งนะครับ
คือผมจะบอกว่า
ต้นนี้ก็
ต้องปลูกลูกให้ดี
ปลูกอีก 2 ปีได้กินลูกนะครับ ถ้าออกจากเข่งนะครับ
ปีแรกอะ
ต้นละ 2,200 นะครับ
ต้นเล็กนิดเดียวพอปีที่สองเท่านั้นแหละมันเริ่มโตโตโตขึ้นแต่เนี้ยถ้ามันได้ลงดินแล้วอะครับ มันก็จะเริ่มใหญ่แล้ว
แล้วเอาปุ๋ยอะไรใส่
ก็
ไม่รู้ใส่ยังไง พ่อซื้อไป
ครับก็จะมี
พ่อได้เอาปุ๋ยใส่ไหมซื้อไป
ซื้อแกก็ได้
เอาใส่ 50 55ใช่เหรอที่บอกนะใช่ไหม
ขอแก
ได้ครับ ขอให้เป็นปุ๋ยเกล็ด
ต้นนี้อะสวย
ไหนตัวไหน
ตอนนี้ผมใส่ชีวภาพด้วยใส่ ขี้ไก่อัดเม็ด แล้วก็ปุ๋ย สยามธุรกิจแล้วก็กินแลนด์
พี่ไก่ใส่ได้อยู่เหรอ
ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ
ที่ไก่ต้องแบบ อะไรนะเขาเรียก อัดเม็ด
อันนี้ที่ผมซื้อมามันผสมไอ ชีวภาพด้วยมันช่วยย่อย ผมเมื่อก่อนอ่ะผมซื้อมาใส่ต้นไม้ใบอ่ะ มันจะย่อยยาก
ที่เราซื้อไปมันเป็นถุงใช่ไหมคะ ว่า480นะคะต้น นี้ไง
ครับ
ทำไมต้อง600
เอาก็ใส่เข่งแล้ว
คืออ้วนนะขึ้นไปดูแบบ
นี่คือใส่เข่งนะครับต้นนี้ต้นละ2,200นะครับ ตัวนี้ทุเรียนในเข่งนะครับ
คือผมจะบอกว่า
ต้นนี้ก็
ต้องปลูกลูกให้ดี
ปลูกอีก 2 ปีได้กินลูกนะครับ ถ้าออกจากเข่งนะครับ
ปีแรกอะ
ต้นละ
ต้นเล็กนิดเดียวพอปีที่สองเท่านั้นแหละมันเริ่มโตโตโตขึ้นแต่เนี้ยถ้ามันได้ลงดินแล้วอะครับ
2,200 นะครับ
มันก็จะเริ่มใหญ่แล้ว
แล้วเอาปุ๋ยอะไรใส่
ก็
ไม่รู้ใส่ยังไง พ่อซื้อไป
ครับก็จะมี
พ่อได้เอาปุ๋ยใส่ไหมซื้อไป
ซื้อแกก็ได้ ขอแก
เอาใส่ 50 55ใช่เหรอที่บอกนะใช่ไหม
ได้ครับ ขอให้เป็นปุ๋ยเกล็ด
ต้นนี้อะสวย
ไหนตัวไหน
ตอนนี้ผมใส่ชีวภาพด้วยใส่ ขี้ไก่อัดเม็ด แล้วก็ปุ๋ย สยามธุรกิจแล้วก็กินแลนด์
พี่ไก่ใส่ได้อยู่เหรอ
ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ
ที่ไก่ต้องแบบ อะไรนะเขาเรียก อัดเม็ด
อันนี้ที่ผมซื้อมามันผสมไอ ชีวภาพด้วยมันช่วยย่อย ผมเมื่อก่อนอ่ะผมซื้อมาใส่ต้นไม้ใบอ่ะ มันจะย่อยยาก
ที่เราซื้อไปมันเป็นถุงใช่ไหมคะ ว่า480นะคะต้น นี้ไง
ครับ
ทำไมต้อง600
เอาก็ใส่เข่งแล้ว
คืออ้วนนะขึ้นไปดูแบบ
นี่คือใส่เข่งนะครับต้นนี้ต้นละ2,200นะครับ วันนี้มา ดูทุเรียนนะครับ ใบบุญสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาไปกิน ปลาดุกฟู
ไม่
เอาไปไหมล่ะ
ไม่ไป
ทำไมไม่ไปล่ะ
ไม่ลอย
ก็อยู่บนรถก็ได้
ก็เอาต้นเล็กไปก็ได้
ต้นเล็ก
ไซส์480
เอ้ย
มันไม่มีแล้ว ก็เอาขนมนะ
มีลูกค้าจากปลวกแดงเขาอยากได้160ต้นเขาจะเอา
ดูครับ
ไซส์ใหญ่ ผมก็บอกว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวพาชมนะทุเรียนครับ
เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมไปเดี๋ยวผมจะดูให้
ไซส์ใหญ่นี่เหรอ
ใช่ไซส์ใหญ่ที่ว่าเมื่อก่อนผมเอามาว่าที่ว่า400กว่าบาท
แล้วก็จะมี ขนุนด้วยนะครับเพชรราชา ลำไย แดงสุริยานะครับขนุนครับแล้วทองประเสริฐก็มีครับโอ้โหขนุน พันธุ์ขนุนสวยๆนะครับทองประเสริฐนี่สวยมากครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ พามาชมนะครับ ร้านต้นไม้นะครับ
เดี๋ยวผมจะต้องเอาไป วาง ในกระมังถ้างั้นนะเรียบร้อยเลย
เป็นไร
คือทุเรียน ถ้ามันขาดน้ำอ่ะอันนี้ก็คือช่วงที่เราเห็นนะครับช่วงที่เราเห็นถ้าไม่เห็นนะปล่อยไปอีกวันหนึ่งเรียบร้อยเลี่ยง
ขาดน้ำใช่ไหม
อันนี้ขาดน้ำก็คือ สปริงเกอร์หัวเนี้ย น้ำน่าจะมีอะไรไปอุด
นี่ไงอันนี้มันจะแฉะแฉะแต่อันนี้ไม่แฉะเนาะ
ใช่เนี่ยอยู่มุมเนี้ย มีกี่ต้น1 2 3 4
ไอ้ไหนไม่
อันนี้ขาดน้ำ
4ต้น
มันต่างกันอยู่นะ
หมดแล้วเนี่ย
ใช่สปริงเกอร์แค่เนี้ยน้ำมัน ไม่โดน
ที่มันเหี่ยวเหี่ยวนี่นะมันขาดน้ำ
ใช่ครับ
ทุเรียนมันชอบน้ำมาก
รดน้ำทุกวันแต่ไม่ให้ขัง
รดน้ำ
ทุก
พอให้ชุ่ม ให้แห้งแล้วเรียบร้อย
ตกลงพ่อจะเอาไหมเนี่ย
เอาเลย